นายแพทย์ชลน่านย้ำพรรคเพื่อไทยยึดหลักจับมือก้าวไกลเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยตามฉันทามติของประชาชนขณะตำแหน่งประธานสภาเสนอหลักการเดิมที่เคยเจรจาไว้ในครั้งแรกนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเจรจากับพรรคก้าวไกลกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับเรื่องประธานสภาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรการเจรจาพูดคุยกันเพิ่งเริ่มต้นไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นส่วนการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและการประชุมสสของพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วเรามีข้อสรุปออกมาก็เป็นเพียงการให้คำตอบกับประชาชนว่าพรรคยืนยันหลักการในสิ่งที่ได้เสนอไปในการเจรจาครั้งแรกซึ่งได้มีการพิจารณาการทำงานและเฉลี่ยออกมาตามสัดส่วนว่าแต่ละพรรคจะต้องทำอะไรออกมาเป็น สิบสี่บวกหนึ่ง คือพรรคก้าวไกลเป็นรัฐมนตรี สิบสี่ ตำแหน่งกับนายกรัฐมนตรีดูแลฝ่ายบริหารและพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรี สิบสี่ และจะรับหน้าที่ในการเป็นประธานสภาซึ่งในส่วนนี้เป็นสิ่งที่ได้เสนอไปในการเจรจาครั้งแรกค่ะยืนยันหลักการเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลก็ยังไม่ได้มีคำตอบกลับมาซึ่งเราก็ยืนยันหลักการให้นำข้อเสนอเดิมไปพูดคุยเท่านั้นและไม่ใช่เป็นมติใดๆเป็นเพียงแนวทางที่ทุกคนเห็นว่าเมื่อมีการวางหลักการเจรจาไว้อย่างนั้นก็ยืนยันไปตามหลักการนั้นไม่ได้เพิ่มหลักการใหม่ใดๆพร้อมย้ำนะคะว่าสิ่งที่แปดพรรคและพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลยึดถือโดยตลอดได้ลงนามร่วมกันในบันทึกความเข้าใจก็คือเราจะมัดกันแน่นและทำงานด้วยกันโดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้อย่างเป็นประเด็นหลักค่ะพร้อมกับยืนยันด้วยว่าประเด็นตำแหน่งประธานสภาจะไม่นำไปสู่ปัญหาความแตกแยกของพรรคร่วมทั้งแปดพรรคอีกทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้รับฉันทามติจากประชาชนในการเลือกตั้งว่าต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยส่วนจะฟรีโหวตหรือไม่นายแพทย์ชลน่านย้ำว่าพรรคเพื่อไทยระมัดระวังไม่ให้เกิดการฟรีโหวตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับทั้งสองพรรคและอาจเป็นประโยชน์กับกลุ่มที่สามที่รอโอกาสอยู่ ศาลยกฟ้องคดีก้าวไกลฟ้องนายแพทย์วรงค์ฐานหมิ่นประมาทชี้เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตค่ะวันนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อฟังคำพิพากษาภายหลังถูกพรรคก้าวไกลเป็นโจทก์ฟ้องฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก มาตรา สามร้อยยี่สิบแปด กรณีไลฟ์ Facebook ใส่ร้ายพร้อมเรียกค่าเสียหายจำนวนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทโดยนายแพทย์วรงค์กล่าวก่อนเข้าฟังคำพิพากษานะคะว่าตนเองไม่มีความกังวลใจใดๆเพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่คำตัดสินของศาลและคาดว่าศาลจะใช้เวลาพิจารณาอ่านคำพิพากษาไม่นานเดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่าโดยคดีนี้ได้มีการนัดสืบพยานไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับคดีดังกล่าวนะคะพรรคก้าวไกลเป็นโจทยื่นฟ้องนายแพทย์วรงค์ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยพรรคก้าวไกลเห็นว่าการแถลงข่าวและการโพสต์ Facebook ส่วนตัวของนายแพทย์วรงค์ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการใส่ร้ายโจทก์ว่าจงใจจับจ้วงสถาบันร่วมกับพรรคการเมืองและกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อล้มล้างสถาบันมีการกล่าวหาว่านายธนาธรประธานคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังการล้มล้างสถาบันเบื้องสูงและยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะโดยการกล่าวหาดังกล่าวนั้นมีลักษณะก่อให้เกิดความเสียหายพรรคก้าวไกลจึงจำเป็นต้องปกป้องสิทธิเกียรติยศชื่อเสียงและสมาชิกพรรคที่ได้รับผลกระทบจากการให้ข้อมูลดังกล่าวโดยฟ้องเป็นคดีอาญาเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งจำนวนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทพร้อมกับเรียกร้องให้นายแพทย์วรงค์หยุดพฤติการอันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายในลักษณะดังกล่าวอีกทั้งนี้ภายหลังเข้ารับฟังคำพิพากษานะคะนายแพทย์วรงค์ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนค่ะว่าคดีในวันนี้เป็นคดีที่พรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาเป็นผู้ลงนามฟ้องตนฐานหมิ่นประมาทพร้อมกับเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโดยศาลได้พิเคราะห์ตามหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆแล้วพบว่าการแสดงความคิดเห็นของตนนั้นเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตศาลจึงพิพากษายกฟ้องส่วนโจทก์จะยื่นอุทธรณ์หรือไม่นั้นตนไม่มีความกังวลค่ะเนื่องจากเป็นสิทธิตามกฎหมายอย่างไรก็ตามนายแพทย์วรงค์กล่าวด้วยนะคะว่าตนเองไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวกับพรรคก้าวไกลค่ะเพียงแต่มีความขัดแย้งเชิงความคิดและอุดมการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งมีหลายคดีที่ตนสามารถฟ้องกลับได้แต่ไม่ฟ้องซึ่งมีฟ้องแค่คดีเดียวก็คือคดีนายธนาธรเรื่องวัคซีนพระราชทานและยืนยันว่าเรื่องนี้ตนก็ไม่มีแนวคิดที่จะฟ้องกลับเช่นเดียวกันดังนั้นขอให้สู้กันทางความคิดดีกว่าอย่าฟ้องกันให้เสียเวลาค่ะพลเอกประยุทธ์เลี่ยงตอบการเมืองบอกเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ตอนนี้ขอทำหน้าที่รักษาการให้ดีที่สุดปัดตอบหากถ้าต้องรักษาการยาวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเห็นถึงสถานการณ์การเมืองหลังร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักนายกรัฐมนตรีครบรอบปีที่ เก้าสิบเอ็ด ค่ะว่าไม่มีอะไรหรอกนะการเมืองไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะทำหน้าที่รักษาการให้ดีที่สุดแล้วกันการเมืองอย่ามาถามตนเลยเดี๋ยวมันยุ่งกันใหญ่ส่วนถ้าเกมรักษาการอาจจะยาวพลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่รู้ก่อนที่จะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวที่พรรคก้าวไกลในวันนี้หลังจากที่มีรายงานว่าการประชุมแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่พรรคก้าวไกล ถูกเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดต้องรอให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยพูดคุยกันเรื่องประธานสภากันก่อนจึงจะมีการนัดหมายกันอีกครั้งนั้นนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลเดินทางเข้าที่ทำการพรรคก้าวไกลผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงกรณีการเลื่อนประชุมหาข้อสรุปเรื่องประธานสภากับพรรคเพื่อไทยจะมีการนัดประชุมอีกครั้งในวันไหนนายรังสิมันต์ตอบว่ายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้คงรู้กันปัดตอบสาเหตุเพราะพรรคเพื่อไทยประกาศจุดยืนจะเอาตำแหน่งประธานสภาหรือไม่หลังจากนั้นนะคะนายรังสิมันต์ก็ขอตัวไปประชุมโดยที่ไม่มีการตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมค่ะวิษณุแจงไทยไม่เข้าหลักเกณฑ์เปลี่ยนวันชาติเป็น ยี่สิบสี่ มิถุนายนยึดหลักวันราชสมภพประมุขเมินโรมชงวันปฏิวัติบอกถ้าทำได้ก็ทำไปประชาชนเป็นคนตัดสินนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีคนเสนอเปลี่ยนแปลงวันชาติเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะว่าการเปลี่ยนวันชาติต้องเป็นพื้นฐานมาจากประชาชนนักวิชาการนักประวัติศาสตร์และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยเราเคยใช้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติมาก่อนจนมาถึงยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มาเปลี่ยนเป็นวันที่ ห้า ธันวาคมซึ่งขณะนั้นได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายและเปลี่ยนโดยมติคณะรัฐมนตรีส่วนท่านนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคิดจะเปลี่ยนวันชาติต้องเป็นรัฐบาลก่อนใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ช่างเขาและเมื่อถามย้ำนะคะว่าต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ก่อนใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าครับส่วนจะต้องทำประชามติเปลี่ยนวันชาติหรือไม่นั้นนายวิษณุบอกว่าไม่ต้องถึงขนาดทำประชามติแต่อาจจะต้องมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากนั้นได้ความเห็นอย่างไรก็ใช้อำนาจครม.ในการเปลี่ยนซึ่งในตอนนั้นใช้ธรรมเนียมในการเปลี่ยนของต่างประเทศประกอบไปด้วยใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ซึ่งของเราไม่เข้าตรงนี้เพราะของเรามีพระมหากษัตริย์สืบมาเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมและได้เอกราชก็ใช้วันที่ประกาศเอกราชและใช้วันเกิดของประมุขเราก็กลับมาใช้อันนั้นเพราะวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมันไม่เข้าเกณฑ์ในข้อหนึ่งและสองที่นานาประเทศใช้กันส่วนนายรังสิมันต์ยืนยันว่าจะกลับมาใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นเพราะเหตุอะไรนายวิษณุกล่าวว่าก็ช่างเขาตนไม่พูดถึงถ้าเขามีปัญญาเสนอและรัฐบาลเขาเห็นด้วยก็ทำไปและถ้าประชาชนคัดค้านเดี๋ยวก็เปลี่ยนกลับมาอีกและเมื่อถามว่าแปลว่าต้องให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรในการเปลี่ยนนายวิษณุระบุว่าให้น้ำหนักกับประชาชนค่ะกทม.ออกบันทึกส่งถึงผู้อำนวยการเขตทุกแห่งปลดล็อกให้นักเรียนใส่ชุดอะไรก็ได้หนึ่งวันต่อสัปดาห์ค่ะกรุงเทพมหานครได้ออกบันทึกข้อความถึงผู้อำนวยการเขตเรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับทรงผมของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครและแนวทางการแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากทมได้โพสต์บันทึกข้อความข้างต้นบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวค่ะโดยระบุว่าให้โรงเรียนออกกฎให้นักเรียนสามารถไว้ทรงผมได้ตามอิสระบนพื้นฐานของความสะอาดสุขอนามัยและบุคลิกภาพที่ดีหากเป็นการย้อมสีทำเคมีหรือไว้หนวดเคราโรงเรียนจะต้องรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนผู้ปกครองเพื่อตกลงและทำความเข้าใจร่วมกันห้ามกระทำการใดๆที่ละเมิดต่อสิทธิในร่างกายและจิตใจของนักเรียนเช่นตัดผมกล้อนผมทำให้อับอายเป็นต้นอนุญาตให้นักเรียนสามารถใส่ชุดไพรเวทได้อย่างน้อยหนึ่งวันต่อสัปดาห์ค่ะให้นักเรียนเป็นผู้กำหนดวันที่จะใส่ชุดไพรเวทและตกลงเพิ่มลดวันที่จะใส่ชุดไพรเวทได้โดยบันทึกข้อความนี้จะนำไปปฏิบัติในโรงเรียนสังกัดกทมเท่านั้นซึ่งข้อมูลจากรายงานสถิติการศึกษาของกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่าโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมีทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งค่ะขณะที่กลุ่มนักเรียนเลวกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพในรั้วโรงเรียนให้ความเห็นค่ะว่าแม้ว่าจะยังไม่ใช่เสรีทรงผมและเสรีแต่งกายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบังคับใช้แค่กับโรงเรียนสังกัดกรุงเทพเท่านั้นแต่นับเป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของสังคมที่เริ่มมองเห็นสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของนักเรียนมากขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News